สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ระหว่างทางที่เราเดินทางจากเชียงใหม่เนาะ ก็ผ่านจังหวัดลำปางนะคะพอดีแวะดูโรงงานเซรามิก ที่เขาทำนะคะแวะชมดูนะคะ พิกัดอยู่แถวถนนนะคะ ติดถนนเลยมีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ อยู่ที่จังหวัดลำปางค่ะ มาดูเซรามิกนะคะ อันนี้คุณสามีเลือกเซรามิกไปเป็นกระถางต้นไม้นะคะ มีหลายแบบหลายทรงให้เลือก ทรงแปลกตา เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้เป็นโรงงานค่ะ เป็นโรงงานที่เขาปั้นอยู่ด้านหลังนะคะ หลังร้าน นี้ขออนุญาตเจ้าของร้านไปแวะดูเนาะ ค่ะ นี่มีแก้วด้วยนะคะ แก้วน่ารักมาก แล้วก็ราคาแตะต้องได้เลยค่ะ ช่วงนี้ราคาถูกด้วย ถามแม่ค้านะคะ เขาบอกว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดซบเซาเนาะมา 2 ปีละ เพิ่งเปิดร้านได้ พอเปิดร้านมาปุ๊บนะคะ แม่ค้าก็บอกว่าลดราคาเลยค่ะ เพื่ออยากให้ เกิดการท่องเที่ยวนะคะ มีนักท่องเที่ยวแวะมา เชิญชมได้นะคะ ตัวนี้สวยมากค่ะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ ตัวนี้น่าจะ 200 กว่าบาท ค่ะ ตัวนี้นะคะเหมือนขันโตก สวยมากค่ะ มีหลายราคานะคะ หลายราคาให้เลือก แก้วนะคะ ถ้วย ตัวนี้ตกใบละ 10 บาท 20 บาทเองนะคะ ราคาถูกมาก นี่ค่ะ ดูสินค้าไปเรื่อยๆนะคะ เราแวะอยู่ 3 ร้านนะคะ 3 ร้าน 3 โรงงานเลย ตอนนี้มาอีกโรงงานหนึ่งนะคะ ขับรถมาเรื่อยๆก็จะเห็นเยอะมากค่ะ สองฝั่งทางนะคะ ที่จังหวัดลำปางเนาะ ตัวนี้เป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะ มาดูแก้ว น่ารักมากค่ะ จัดไปหลายใบเหมือนกันค่ะ นะคะ น่ารักมากและราคาถูกมากจริงๆ เห็นไหมคะ ชุดนี้ 1,200 บาท ตัวนี้เป็นกระถางนะคะ โมบายสวยๆตกแต่งตัวนี้อีกโรงงานหนึ่งนะคะ โอเคขอบ